สวัสดีนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวสตาร์วันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าแอดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หลุดนะคะ แนวทางหลุดไปเนาะ ก็ไปลุ้นๆกันต่อนะคะ ของวันที่แปดนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางออกนะคะของวันที่เจ็ด ศูนย์สี่หกนะคะ แล้วก็สามห้านะคะ บวกลบคูณหารแล้วเนาะ ก็มาดูเลขในตารางนะคะ มีสาม มีเจ็ด มีหนึ่ง มีสี่ มีห้า และมีศูนย์นะคะ สำหรับเด่นวันนี้นะคะ พี่น้องเด่นวันนี้แอดให้เด่นไปที่เจ็ด ห้า หนึ่งนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดและห้านะคะ เน้นรูดนะคะ พี่น้องจ๋าพวกตัวเจาะก็มีเปอร์เซ็นต์เข้ายากนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ เลือกไปพิจารณาได้นะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ ตัวเจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดห้านะคะ ถ้าชอบค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ เจ็ดแปดนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสี่ ห้าหก ชุดกันนะคะ แอดให้กันไปที่ศูนย์นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่แปดเนาะกันศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สามนะคะสองคู่นะคะ สำหรับหลักร้อยนะคะสามตัวนะคะ หนึ่ง เจ็ดห้านะคะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะ ก็ให้ไปกลับบนล่างด้วยนะคะสำหรับชุดสองตัวนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทุกการติดตามรับชมนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดก็พร้อมลุยไปด้วยกันนะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดห้านะคะสำหรับชุดที่แอดชอบนะคะ สี่ชุดนะคะ ห้าหนึ่ง กับ ห้าสี่ นะคะ ชุดสามตัวนะคะแอดชอบไปที่หนึ่งเจ็ดห้านะคะ ชุดกันก็ให้ประกันไปที่ศูนย์นะคะสำหรับสายวิ่งและสายรูดนะคะ ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สาม นะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะพี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดจับนะคะสามารถจับในตารางได้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรับชมอย่างมีสตินะคะสำหรับคลิปนี้หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ได้ขอให้ถูกนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ